สวัสดีค่ะนักเรียนในชั่วโมงนี้นะคะ เราก็มาเจอกับวิชา คณิตศาสตร์นะคะ เรายังอยู่ในบทที่ 13 นะคะ การลบจำนวนที่ตัวตั้งไม่เกิน 100 นะคะ แบบฝึกหัดที่ 13.7 เรื่องความสัมพันธ์ของการบวกและการลบค่ะ เราไปดูตัวอย่างแบบฝึกหัดกันเลยค่ะเด็กๆ ค่ะในชั่วโมงนี้นะคะก็มีตัวอย่าง แบบฝึกหัดให้นักเรียน 4 ข้อด้วยกันนะคะคุณครูขอทบทวนนะคะว่าเวลานักเรียนทำ แบบฝึกหัด นะคะ นักเรียนต้องสังเกตว่าบรรทัดแรก นะคะบรรทัดแรก จะมีตัวเลขอยู่ 3 จำนวนใช่ไหมคะ 3 จำนวน โดย เวลา ลบ หรือบวก ผลบวกหรือผลลบจะเท่ากับจำนวนตัวเลข 3 จำนวนที่เขากำหนดมาให้ นะคะ จะเท่ากับจำนวนตัวเลขที่เขากำหนดมาให้ อย่างเช่น 66 77 7 73 นี้นะคะ แล้ว ทีนี้ คำตอบ ตรงนี้นะคะจะมี 3 คำตอบ ที่โจทย์บรรทัดแรกเขากำหนดมาให้ โดยคำตอบจะไม่ซ้ำกัน แต่ ยังเป็นจำนวนเดิม 3 จำนวนที่เขากำหนดมาให้นะคะเราไปดูตัวอย่างแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ 66 บวก 7 เท่ากับ 73 66 บวก 7 เท่ากับ 73 แสดงว่า 73 ลบ เท่ากับ 7 ตัวเลขอะไรหายไปคะ6หาย 66 หาย ไปแล้วก็เอามาเติมนั่นเอง ต่อมา ลบ 7 เท่ากับ 66 อ้าว ตัวอะไรหายไป ก็คือ 73 หายไปใช่ไหมคะ ต่อมานะคะ ข้อ 2 49 บวก เท่ากับ 57 เอ๊ะ ใน บรรทัดที่ 1 ตัวบวก ไม่ครบ แสดงว่าเราต้องไปดู บรรทัดที่ 2 ว่ามันมีตัวเลขอะไรหายไป 49 บวกจุดๆเท่ากับ 57 เอ๊ะ49 มีแล้ว 57มีแล้ว แสดงว่าตัวที่หายไปก็คือเลข 8 ใช่ไหมคะ ต่อมาบรรทัดที่ 3 ลบ 49 เท่ากับ 8 อ้าว แสดงว่าตัวเลขที่หายไปคือ 57 นะคะ ต่อมานะคะ บวก 38 เท่ากับ 96 ครูบอกแล้วใช่ไหมคะว่าจำนวน เท่ากับนะคะ ก็คือตรงนี้ จะ คือจำนวนตัวเลขที่เขากำหนดมาให้ใช่ไหมคะดูจากข้อนี้นะคะ 8 38 มีแล้ว 96 มีแล้ว แสดงว่าจำนวนที่หายไปคือ 58 นั่นเองค่ะ เด็กๆ ต่อมา 58 เท่าลบ 58 เท่ากับ 38 เอ๊ะ ตัวเลขตัวไหนหายไปคะ คือ 96 หายไปนั่นเอง ต่อมา 96 ลบเท่ากับ 58 ตัวเลขตัวไหนหายไปคะ 38 หายไป นักเรียนข้อนี้ให้นักเรียนหาตัวเลขที่มันหายไปโดยตามที่ เขากำหนดมาให้ หาตัวเลขที่มันหายไปโดยหาจากไหน หาจากตัวเลขที่เขากำหนดมาให้ ไม่งงนะคะ ต่อมา ข้อ 4 นะคะ บรรทัดที่ 1 ไม่มีคำตอบ ไม่มีตัวบวก บรรทัดที่ 2 อ้าว มีตัวลบ ลบ 60 เท่ากับ 20 เอ๊ะ ตัวไหนหายไปนักเรียนลองสังเกตดูสิคะ 60 มีแล้ว 20 ก็มีแล้ว 20 ก็มีแล้ว แสดงว่าตัวที่หายไปคือ เอาใหม่ ขอโทษที ข้อนี้ บวกนะคะ 60 แสดงว่า ตัวที่บวกกันมันจะต้องจำนวนมันต้องเพิ่มขึ้น 60 บวก คำตอบที่เยอะที่สุดในข้อนี้นะคะ เราพอจะเดาได้ว่าคำตอบที่เยอะที่สุดคือ 80 แสดงว่า 60 บวก 20 เท่ากับ 80 ดังนั้นข้อนี้ตัวเลขอะไรหายไปคะ ตัวเลขอะไรหายไปคะ 80 หายไป ค่ะ ในชั่วโมงนี้เราก็เจอกันเพียงแค่นี้นะคะ แต่ก่อนที่เราจะ จากกันไปนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า 127 นะคะ ทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งคุณครูด้วยนะคะ ในชั่วโมงนี้เจอกันเพียงแค่นี้แล้วพบกันในชั่วโมงต่อไปค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ